I was built to last with the webs I'm weaving. I could change the past with all I'm achieving. Got my foot on gas, never stop competing. If you break like glass, then this life's gonna
Adidas เปิดตัวรองเท้าฟุตบอลรุ่นใหม่ Predator Edge สานต่อตำนานบทใหม่ของตระกูลรองเท้า Predator ที่มีการพัฒนาขึ้นมาเพื่อให้สอดคล้องกับเทคนิค และสไตล์การเล่นของฟุตบอลในยุคปัจจุบัน
This is war with the enemy. Think that it was meant to be. Living in a time where disease is on every screen. I won't let them fester me. I know most are festering. Negativity is a plague for the mentally weak.
Predator Edge มีการนำ Zone Skin มาใช้ครั้งแรกกับรองเท้าฟุตบอล ซึ่งถือเป็นนวัตกรรมที่พัฒนาขึ้นมาเพื่อเสริมประสิทธิภาพการยิงแบบปั่นโค้งๆ การหมุนตัวและการยืดเกาะของลูกฟุตบอล โดยมีการติดตั้งแถบยางสำหรับควบคุมลูกฟุตบอลทั้งหมด 4 ส่วน ตั้งแต่บริเวณปลายเท้าจนถึงข้างเท้าด้านใน เพื่อเสริมความสามารถการควบคุมลูกฟุตบอลที่จะสร้างความได้เปรียบ และเพิ่มความมั่นใจให้แก่ผู้เล่นในการยกระดับการแข่งขันไปอีกขั้น ในส่วนของพื้นรองเท้า Faces Flame ที่มีการสร้างสรรค์ขึ้นมาใหม่เพื่อเพิ่มความมั่นคง และการยึดเกาะในระหว่างการเคลื่อนที่ในสนามแข่งขัน นอกจากนี้พื้นรองเท้ายังมีการเพิ่มน้ำหนักตรงส่วนปลายเท้า ซึ่งจะทำให้น้ำหนักถ่ายไปยังส่วนหน้า และทำให้สามารถยิงลูกฟุตบอลได้แรงมากขึ้น ปิดท้ายด้วยการวางโครงสร้างบริเวณหุ้มข้อแบบ Face Fit ที่มีการใช้วัสดุ Primeknit ถักทอส่วนหุ้มข้อออกเป็น 2 ชิ้น ที่จะทำให้ระบายอากาศได้ดีกว่า สามารถสวมใส่ได้ง่ายมากยิ่งขึ้น สำหรับ Adidas Predator Edge เริ่มวางจำหน่ายไปเป็นที่เรียบร้อย หาซื้อกันได้ที่ Adidas Application Adidas Online Store www.adidas.co.th LINE @adidasthailand อาริฟุตบอล ซูเปอร์สปอร์ต และร้านค้าอุปกรณ์กีฬาชั้นนำทั่วประเทศ
The past with all I'm achieving. Got my foot on gas, never stop competing. If you break like glass, then this life's gonna eat.